พี่ลอง mark เอาละกัน
โอเค mark ละ
จบ
ทุกคนบ้านมันอะอยู่ตรงกลางแต่ผมอะจะ mark ใส่บ้านตัวเองนะผมจะ mark ใส่บ้านตัวเองให้พวกที่อยู่บนบ้านอะตายให้หมดเลยคอยดูสิ ผมจะ
มองท้องฟ้า
ข้าบ้าน
เสียงมันมาทางนี้ว่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้
อ้าว
งามสวยงาม
ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป
พร้อมหรือยังล่ะ
พร้อมแล้ว ยิงบ้องเลยหรือ อ่ะแคมป์นี้ขึ้นแล้วแคมป์นี้ยังไม่มีของหยุดยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนให้มันมาก่อนดิให้มันมาก่อนดิให้มันมาก่อน รอมาก่อนดิ เรียกมาก่อนพี่เรียกมาก่อน
ฮัลโหล ฮัลโหล เรดิจี้
เมียให้เงินไปลงอ่างผมไม่ใช่คนเจ้าชู้เลยเอามากดดาวให้
พี่คิดถูกแล้วไม่เหมือนผมแฟนไม่ให้ไปแต่ผมก็ไปเนี่ยเป็นยังไงแต่ผมก็ไปแป๊บเดียวผมก็กลับกับพี่ เขาอาบน้ำให้เขาถูให้ดีนะก็ยกมือขึ้นค่ะถูให้เป็นค่าเป็นค่าถูให้แล้วก็ถูอะไรให้ดีบริการดีมากร้านที่ผมไปผมพาพี่ไปแล้วกัน <laughs> พูดเล่น
ไม่ใช่
ไหนมันไม่เห็นตอบเลยอ่ะ
เปิดประตูแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นหรือไง
ใช่เหรอ
ใช่นะสิ
อนุบ้านนู้นทำอะไรกันเยอะจังอะ
แบ่งไปยิงบ้านนู้นให้
เลดข้างล่างหน่อย
ยิงครับไอ้ต้นไม้หน้าบ้านพี่หน่อยดิพี่มันบังพี่อ่ะทุกคนยิงต้นไม้หน้าบ้านพี่หน่อยมันบังพี่อ่ะ <laughs> ตัดไม้แบบคนรวยอะไรนะตัดไม้แบบคนรวย ตัดไม้แบบคนรวย มีคนวิ่งตัวดำอยู่หน้าบ้านอ่ะมันหรือเปล่าลงไปดูซิน่ะ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากตัดไม้แบบคนรวย โอ้รวยจริงรวยจริง ชอบมากเลย ขาย ริวสามมาก
มีแม่บอกว่าผมเดี๋ยวไปยิงบ้านยิงแคมพี่เจมให้
ไอ้บ้องอยู่ในกล่อง
บ้านพี่ได้แต่ยืนดูใครไปยิงใส่บ้านพี่คนจังไรเนี่ยมีไม่กี่คนเลยจะบอกให้เถอะบ้านดูน่ะ พี่ไม่มีลูกบ้องใช้น้องต้องทำยังไงดีนะ
เดี๋ยวเราวิ่งไปพี่
พี่เอาเลือะๆน้อง
พี่ต้องไปฟาร์มใหม่ซะละ
ไอเนม
นะฮะมีตัวดำวิ่งอยู่บ้างบ้านพี่เจมส์
มันพูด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 
โอ้เสียงเด็กน้อยหมายเลย
มันว่า why do you rate man
นะฮะนะฮะ
ทำไมเสียงมันลืมจังวะพี่
please guy
นะฮะ
เอ้ย shut up man
เหรอ
ว่าไงพูดดิ
มีคนนะแดฮาร์ดมีคนนะ
ถึงบ้านพี่เกมแล้ว
นั่นแหละมันวิ่งอยู่บนบ้านนะวนบ้านอยู่เมื่อกี้
เฮ้ย
ถึงบ้าน
fuck you
โหแล้ว
My name is Namsurin you know Namsurin number one
My name is <laughs> มันคือใครวะพี่เราเสียงมันลืมจังวะ
พี่เจ เจมส์
มันหัวร้อนแล้วมันพูดบ้าพูดบออะไรก็ไม่รู้ ทำไมเขารู้บ่อยพี่เยอะเท
อ้าวเรารวย
พี่ใช้ไม่เป็น
แค่เศษๆนั่นนะพี่
บ้องเรามันไปทางนั้น
เนื้อใครเขายิงอะไรนะ รวยแหละ
ตัวเล็ก เรียนมา
ซกเล็กเลิกปากห้อยเมื่อ
เด็กเรียนอยู่ข้าง
อะไรกันเนี่ย
โอ้ยเอาแล้ว
เด้มาเด้
มาเด้
เด้
มาเด้
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย คนเดียวไม่เอา
ไม่ค่อยรวยหรอกไม่ค่อยรวยหรอก ข้างล่าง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 อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
มาดิเขามาดิ
มันวิ่งหนีวิ่งหนีฝั่งนี้เราของวิ่งหนีมาเนี่ย ขอบคุณครับฟูเล็กเลิกปอบให้มาได้จะแจกกิฟต์ซับ5กิฟต์มันไม่มีทางได้หรอกนะพี่ปะโท
เหรียญบ้างเหรียญบ้าง
เฮ้ยเราก็เห็นบ้านเก็บกันเนี่ยเฮ้ยเราถอนฐานบ้านอีต้อยไหม
เดี๋ยวพี่ไม่รู้
เดี๋ยวเราถอนฐานบ้านอีต้อยปะ เฮ้ยอยากได้ของฝากจากบังต้อยเหรอเฮ้ยมาจะแตกหยุดเถอะหยุดเดี๋ยวนี้นะ โอ้โหเฮ้ย
แตกแล้วบ้านจะแตกแล้ว
อยากได้ของฝากจากบังต้อยอ่ะหนีเปล่า
ลงบ้านมันเหรอ
ใช่สิลงบ้านมัน
เดี๋ยวจะลงบ้านข้าง
ไปข้างๆดิ
ๆไม่ต้องขามพี่โดนแต่ตัวดีเลยชอบยิงบ้านคนอื่นเขา
เดี๋ยวนะนี่ใครอะได้แมนเดี๋ยวพี่ตายกลับบ้านน้องเดี๋ยวพี่ยิงต่อไปดู
พี่มายังมา
เดี๋ยวพี่มาเลย ทุกคนเดี๋ยวผมยิงตอร์ปิโดแบบวัยรุ่นนะผม เดี๋ยวรู้ผมจะเกิดบ้านเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงบ้านไม่ให้แตกเดี๋ยวพี่จะยิงตอร์ปิโดลงบ้านมันน้อง ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหนอ้าวเกิดผิด อ้าวเกิดผิด
แล้ว
โอ้โหเกิดผิดอย่าเพิ่งยิงแตกพี่หยุดก่อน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 อย่าเพิ่งยิงแตกอย่าเพิ่งยิงแตกอย่าเพิ่งยิงแตก
เจมส์ทีพีมาพี่เจมส์ทีพีมาหาผม
เดี๋ยวพี่ทีพีไปหาไอ้ต้อยก่อนเดี๋ยวพี่ทีพีหาไอ้ต้อยก่อน
เผาไฟรอ
ลูกบอลหมดเอ้าเอ้าเอ้าตัวอะไรอ่ะ ไปช่วยพี่เกมพี่
ไม่ต้องช่วยพี่จะตายในบ้าน สวัสดีคุณนุพรครับสวัสดีครับผม หยุดก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
คุยกับมัน
ทำไมเราเลดบ้านเขาแต่ประตูบ้านเราแตกหมดเลยวะพี่ มันแปลกๆอ่ะ
แป๊บนึงอีต้อยแป๊บนึงต้อย
มีลูกไฟผมเผาเล่นอีกไหม
ไม่มี ที่พี่มีเหลืออยู่สองลูก
ลูกอะไร
ลูกไฟ
ไฟอันน้อยของพี่นะไฟอันน้อยของพี่ใช่ไหม
ไฟอะไร
ใช่
ลูกปลาป๋องเปล่า
เฮ้
ไม่ใช่ใช่ไหม
วิ่งไปหาอีต้อยก่อน
บางตีซอยห้อย
บังโตมันชื่ออะไรบังโตอ่ะ
บางตีซอยห้อย
บังต้อยซอย <laughs> เองก็ว่าบังต้อยเกิน
ไม่มันจะซอยห้อมซอยห้อมมันเพี้ยนมา
อ๋อซอยห้อมนี่ซอยห้อม
บางตีชอบซอยห้อม
นี่ไง
อ๋อ
20G เห็นหรือยัง
เจอตัวมันแล้วใช่ไหม
โดนไฟเผา
เป็นกระบาลซะ
ไอ้ต้อยใส่ไปแล้วเหรอ อีต้อย
ใช่พี่ รอพี่กดยิงอ่ะ พี่ลอง mark เอาละกัน
โอเค mark ละ
จบ
ทุกคนบ้านมันอะอยู่ตรงกลางแต่ผมอะจะ mark ใส่บ้านตัวเองนะผมจะ mark ใส่บ้านตัวเองให้พวกที่อยู่บนบ้านอะตายให้หมดเลยคอยดูสิ ผมจะยิงใส่บ้านหลังนั้นแหละเอาเลยนะ3 2 1ไปต้อยโหไปต้อยโหไปต้อยโหไปเร็ว
ผมแล้ว
ยิงไปแล้วยิงไปแล้วเละแน่มึงอีดอกทองปากแซ่บนักเหรอผมยิงใส่บ้านตัวเองไปแล้ว
บ้านมันแตกแน่บ้านมันแตกแน่
ไม่เหลือน้อง
บ้านมันแตกแน่
ไม่เหลือ
ยิงกับบ้านพวกเราอะ
ระดับผีบ้าวนี่ระดับผีบ้าวนี่ดูเลยดูเลยดูเลย
ใครก็แคปนึงอ่ะดูได้เลย เชื่อได้เลย
เห็นแววอ่ะ
จะถึงแล้ว
แวว
เห็นแววว่ะว่าแปลกๆว่ะ
เห็นแววอ่ะ
สั่งสอนมันเอ้ย
มองท้องฟ้า
ฆ่ามัน
เสียงมันมาทางนี้ว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ โหสวยงามสวยงาม
เอ้ ย
ตา
สวยงามหายทั้งหมด
ย
ตายหมดตายเลย
หายทั้งฐาน ตัว
เฮ้ย
ยอด
มันเปิดบ้านแคมป์เรามันเปิดบ้านแคมป์เรา
ยอดมากเลยแม่
ว่าไงทุกคน มันตั้งใจเล่นอีกแล้ว
โอ้ยอย่ายิง
สุดยอดยิงอย่างนี้ที่หลังไม่ต้องยิง
Very good very good
แม่นมากแม่ แม่นมาก
very good very good
ยอด
เจ็ดสาม
ซกเล็กซกเล็กมาดูไหนนี่ซกเล็ก ซกเล็กกลับมาดูไหนก่อนอุ้ยลุกแล้ว
เจ็ดสาม
ก็ไม่ค่อยรวยหรอกนะ
มันคงงงไปรวยมาจากไหน
ขอบคุณ gift support ครับพี่ love you love you
แล้วเลดบ้านมันทำไมบ้านเราแตก
มันสู้ไงเนี่ยมันสู้ไอ้พวกเนี้ยเออ
อ๋อ มาไอ้พวกนี้หู
ดูดิมันสู้จนบ้านแค่ว่าแต่โอ้โหแม่งแต่แม่งสดจริงเนาะ
ยอดว่ะมันโคตรสุดนี่มันเดบ้านตัวเดียวเนี่ยบ้านแข็งเราหายไปครึ่งฐานข้างหลังบ้านเรามีคนสองคนบ้านแคมป์จะเต่าย้อยๆ
เฮ้ยไอ้พวกแคนโอก้าเนี่ยมันยังไม่ไปจากโลกนี้อีกเหรอวะ
เอา
โอ้โห
มีเตียง
เบลแตกเบลแตก
บิวบ้านมัน
บ้านเรา
เฮ
หายหมดเลย
้ โอ้เป็นไงตำนานเกิดขึ้นในทุกวันแล้วเธอ
แม่นมากแม่นมากแม่
พี่แต่สุดอยู่แล้วน้องพี่สุดทุกวงการไม่เก่งก็ทำอย่างพี่ไม่ได้หรอก
ไม่ควรของหนีแน่เลย
ถ้าพี่ไม่เก่งแล้วใครจะเก่งไม่มีอะไรแล้ว
มาก่อนมั้ง
อยากเลดบ้านเฉยๆแค่นั้นแหละไม่ใช่อะไรหรอก
ไปหาใบโอก้าปะ มันเหลืองแล้วเดี๋ยวยิงตอร์ปิโดใส่บ้านเลยดีกว่า
ออกในวงในบิวมันเอาออกไปหมดเลยอะ
<laughs>
รื้อเลยรื้อลงมาเลยรื้อลงมาเลยเนี่ย
ถอนฐานมันพี่ถอนฐานมัน
ถอนฐานมัน
ขอทอน
เร็วยิงเร็ว
มันไม่รู้สายแรกว่าเรารวยแค่ไหน
ใครมีลูกบ้องมั่ง
ลูกบอลอยู่บ้านนี้เยอะลูกบอลอยู่บ้านนี้เยอะ
ขอหน่อยขอหน่อย
ขอบคุณครับ Thank you for donation พี่โฟกแลนด์
ค้างไว้
เจดัส
เจมส์อยู่ที่ผมแล้วพี่
โอเค ขอด้วย
ขอหน่อยขอหน่อยสิ
จะตามไปหนึ่ง
หมดแล้วเนี่ย
stack พอเป็นคนน้อยนะไม่ต้องใช้เยอะหรอก
ลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ I love you หลายๆพี่ชาย
เขาใหญ่หรือยังล่ะ
นี่ไงตายไปดิ
ยิงลูกว่างอัดตัวเองตาย
ไม่ตั้งใจเล่นอีกแล้ว
ไหนมึงทำอะไรเนี่ย
แหนมเกือบตาย
พากันยิงลูกบ้องอัดตัวเองตายไม่น่ารักเลย
ไอ้แดมมึงโตไปยังไงนะฮะ
ไม่แดกหรอกนะ ว้ายยังยัง
<laughs>
ยัง ยังยังรีไม่เสร็จใจเย็น
ไม่รู้ได้คลิปฆ่าพี่นนท์แล้วหนึ่งคลิป
เนี่ยนี่เป็นคนจังไรมากๆเลยนะเนี่ย
เร็วสามมาก
เป็นการขโมยลูกบ้องเพื่อนแบบทางลัด
stream ก็ไม่ stream นะดังแล้วไม่เอาหาหิวอะไรแล้วมันอะ
เดี๋ยวนี้ก็เป็น partner แล้วก็ไม่เอาอะไรแล้ว
เขาดังแล้ว
เอาอย่างเดียว เอาอย่างเดียว
เอาแต่ก
มันบล็
ี
อกบ้านสู้พี่บล็อกบ้านสู้
หมดนะความหวังนางน้ำตารินข้าวปลา
ข้าว